สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่พระธาตุพนม ประดิษฐานณริมฝั่งโขงนะคะ อยู่จังหวัดนครพนมค่ะ สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ควรจะมาสักการะพระธาตุพนมค่ะ ระหว่างการเดินทางนะคะ ฝนตกอย่างหนักมาก คิดอยู่เหมือนกันว่าจะเข้ามาด้านในแล้วจะได้เข้ามาสักการะหรือเปล่า เหมือนดังปาฏิหาริย์เลยค่ะ พอเรามาถึงพระธาตุพนมปุ๊บก็ฟ้าแจ่มใสเป็นใจมาก กราบขอพรขอให้สมหวังดังปรารถนา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องลงมือทำกันด้วยนะคะ เสร็จจากการสักการะพระธาตุพนมนะคะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปมุกดาหารกันค่ะ
บริเวณนี้เป็นริมแม่น้ำโขงนะคะ กว้างขวางมากเลย เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวอยู่ด้านหลังเรา ตรงนี้เป็นบริเวณถนนคนเดิน มีของกินเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรานั่งรอกินจิ้มจุ่มกันนะคะ บรรยากาศดีมาก ดูบริเวณรอบๆได้เลยดีมาก แม่ชอบมาก
เอาน้ำอะไร
เดี๋ยวเรามากินหมูกระทะกันนะคะ จิ้มจุ่มปลาเผาก็มี ปลาเผา ปลาเผาตัวใหญ่มาก เดี๋ยวหมูกระทะ รอกินหมูกระทะก่อน อันนี้ส้มตำลาว พี่อยู่ในหมอก ตอนนี้พี่อยู่ในหมอกควัน <laughs> ส้มตำลาวจ้า เขาบอกอร่อยมาก เผ็ดมาก อร่อยค่ะ
ตัวนี้เมี่ยงปลานะคะ
มากันจ้า จะมาไม่ถึง เขาบอกว่าที่นี่เด็ดมาก
สะพานมิตรภาพไทยลาว จังหวัดมุกดาหารค่ะ ฝั่งด้านโน้นจะเป็นสะหวันนะเขตประเทศลาวจ้า พลบค่ำนะคะ แสงไฟสวยงามมาก บรรยากาศคือดี ถ้ามีโอกาสแวะมานะคะ เสร็จจากเรื่องกินก็ไปหาที่หลับที่นอนกันต่อเลยจ้า คืนนี้นอนนี่นะ เรามาดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะ เป็นที่พักติดริมแม่น้ำโขงเลย เรามาดูห้องพักกันค่ะ ด้านใน เป็นห้องเตียงเดี่ยวนะคะ สไตล์ลอฟต์ ห้องน้ำก็ดูดี อุ๊ย
สวัสดีค่ะ เช้าวันที่2นะคะ เรายังอยู่ที่มุกดาหารจ้า บริเวณข้างๆนี้จะเป็นแม่น้ำโขง ด้านหลังนู้นเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ ห่างจากจุดนี้ประมาณ8 กิโลเมตรค่ะ บรรยากาศที่นี่คือดีมาก นี่บริเวณด้านบนนะคะ นั่นๆๆ เรารีบออกเดินทางกันเลย ออกกันแต่เช้าเลย ตอนเช้ามีอากาศแบบว่า ครึ้มครึ้มฝนนิดนึง
ปลายทางเมืองไม่หยิ่งแต่เป็นเมืองยโสธรจ้า
มาถึงยโสธรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกินของชาวยโสว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอิโป ตัวมันคล้ายๆจิ้งหรีดเลย เรียกง่ายๆ คือจิ้งหรีดนี่แหละ บ้านเราเรียกจิ้งหรีด บ้านเราบ้านเรา
แก
อร่อยดีคั่วเกลือ
อร่อย
ฮะ
ตัวต่อตัวต่อ
มีตัวต่อด้วย
ตัวอ่อน
สมุนไพรธรรมชาติของยโสธรนะจ๊ะ อะไรเอ่ยรู้ไหมต้นเขียวๆ คงไม่ต้องบอกนะ ยิ้มทั้งวัน ที่นี่ยโสธรนู่นควายเผือกสองตัวฮะเขาเลี้ยงไว้เพื่อจะเป็นพันธุ์ไอตัวเล็กๆ ตัวนั้นเพิ่งคลอด ยังไม่เป็นเผือกอีกสักพักเดี๋ยวจะเผือก ตัวใหญ่มากอ้วน คืนที่2ยโสธรจ้า เราพักกันที่นี่นะคะ คืนนี้เป็นคล้ายๆเป็น hotel เล็กๆ เล็กๆ แต่หลายชั้นอยู่เหมือนกัน ห้องพักก็สะอาดใหม่เอี่ยม ดูดี สไตล์มินิมอล ชอบ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองยโสธรนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพิพิธภัณฑ์พญานาคนะคะ เป็นตำนานความเชื่อของชาวอีสานนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นอะไร ถัดจาก พิพิธภัณฑ์พญานาคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงพญาคันคากกัน เป็นพญาคันคากตัวใหญ่มาก บริเวณด้านหลังของเรานะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์พญาคันคากนะคะ ถ้าเป็นภาคกลางก็น่าจะเป็นคางคกหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> สวยใหญ่ สามารถเข้าไปดูด้านในได้ แต่วันนี้เรามาตอนเย็นเกินมันก็เลยไม่สามารถเข้าไปได้แล้ว ข้างๆนะคะ จะเป็นแม่น้ำชี ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกดิน สวยมาก สีสวยมาก
ชิลๆก่อนกลับกรุงเทพให้ธรรมชาติได้บำบัด สูดอากาศให้เต็มปอดกับท้องทุ่งนาที่เขียวขจี บรรยากาศทำให้นึกถึงตอนเด็กๆ ตอนที่ว่าเกี่ยวข้าวเสร็จอ่ะก็จะมาเล่นว่าวกันแบบสนุกสนาน ระหว่างทางพี่โดนตามงานจ้า เดี๋ยวเข้าคาเฟ่แทบไม่ทันเลย บรรยากาศที่นี่คือดีเหมือนกันเนาะ จิบชากาแฟแล้วก็เดินทางกันต่อ 3 วัน 2 คืนกับทริปนี้นะคะ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ อย่าลืมหาเวลาพักผ่อนกันด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่จ้า บ๊ายบาย